ทีนี้นะฮะไปดูเรื่องอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะฮะที่เป็นกระแสร้อนแรงเลยก็คือเรื่องของเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ครับ
ก็สำหรับที่มีกระแสนะฮะข่าวของแพลตฟอร์มกองสลากพลัสขายสลากราคา เก้าสิบห้า บาทนะฮะถือว่าผิดกฎหมายล่าสุดกองสลากพลัสก็ปรับราคาขายเป็น แปดสิบ บาทแล้วแต่มีค่าสนับสนุนเว็บไซต์อีกใบละ สิบห้า บาทคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาขายใบละ เก้าสิบห้า บาทเลยนะครับผมแล้วก็พอมีประเด็นนะครับในเรื่องของการขายเกินราคานะครับ
ครับ อือฮึ
โดยกรณีที่แพลตฟอร์มกองสลากพลัสเนี่ยจะขายงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ย
ครับ
ลืมบอกนะฮะสำหรับหวยงวดนี้กองสลากกินแบ่งงวดนี้
อืม
ออกสองพฤษภาคม
ครับ
นะครับผมเขาไปขายราคา เก้าสิบห้า บาทเป็นการขายสลากเกิน แปดสิบ บาทซึ่งถือว่าผิดกฎหมายครับแล้วตรงนี้ก็มีการเร่งประสานงานนะครับเพื่อจะไปติดตามกรณีนี้นะฮะ
ครับ
สุดท้ายล่าสุดเว็บไซต์ของกองสลากพลัสก็ปรับราคาขายใหม่เลย
อืม
ขายใบละ แปดสิบ บาทแต่ว่าคือผมลองเข้าไปหน้าเว็บแล้ว
ครับ
คือตอนเราเลือกเลขเนี่ยเราเลือกไปเลยนะยังไงก็ แปดสิบ บาทแต่พอเราจะกด submit หรือว่ายืนยันหรือยอมรับเนี่ยเขาจะมีให้เขียนกันว่าท่านต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ก็คือสลากเนี่ยแปดสิบ บาทและมีค่าสนับสนุนเว็บไซต์อีกใบละ สิบห้า บาทรวมจ่ายเงินเป็น เก้าสิบห้า บาท
ครับ
ซึ่งการเปิดให้ลูกค้าก็ได้ซื้อตามหมายเลขเหมือนเดิมนะครับ
อือฮึ
หลังจากนั้นก็คือจะให้กดยินยอมชำระเงินเพื่อสนับสนุนเว็บไซต์ก็ตรงนี้นะฮะก็มีการปรับต้องรอดูต่อไปว่าจะสามารถเป็นการปรับที่ถูกต้องหรือไม่หรือเป็นการจะหลีกเลี่ยงหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือปรับแล้วแหละใบละแปดสิบบาทแต่มีค่าสนับสนุนเว็บไซต์สิบห้าบาท
ครับ เป็น เก้าสิบห้า บาท
อืม